ติดตามได้ในช่วงจับประเด็นเศรษฐกิจโดยผมยุทธนากระบวนแสงเอาเรื่องแรกก่อนนะครับปรากฏว่าเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำยังคงไม่จบนะครับเมื่อวานมีการประชุมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในส่วนของคณะกรรมการบริหารแล้วก็มีมติออกมานะครับจะมีการส่งเรื่องเรียกร้องโดยตรงไปขอขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการทบทวนนะครับคือต้องการจะส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีด้วยต้องการจะให้ทางคณะกรรมการค่าจ้างกลางทบทวนด้วยถึงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำล่าสุดที่ออกมาระหว่าง แปด บาทถึง สิบเจ็ด บาทนะครับประเด็นสำคัญคืออะไรครับประเด็นสำคัญทางสภาอุตสาหกรรมพยายามจะบอกว่าขอให้เหมือนเดิมได้ไหมขอให้เหมือนเดิมคืออะไรการบอกขอให้เหมือนเดิมก็คือว่าเวลาจะปรับค่าจ้างขั้นต่ำขอให้ใช้ตัวเลขของทางอนุกรรมการค่าจ้างจังหวัดนะครับซึ่งเสนอมาอย่างไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามนั้นเพียงแต่ว่าในครั้งล่าสุดพอตัวเลขของคณะอนุกรรมการค่าจ้างประจำจังหวัดเสนอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีความเห็นของอนุกรรมการวิชาการซึ่งทำงานให้กับทางคณะกรรมการค่าจ้างกลางเนี่ยนำเสนอตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งด้วยและปรากฏว่าตัวเลขที่คลอดออกมาในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวเลขที่ขยับเพิ่มสูงขึ้นจากตัวเลขอนุกรรมการค่าจ้างประจำจังหวัดเสนอมานะครับที่อนุค่าจ้างแต่ละจังหวัดเสนอมาในครั้งนี้เนี่ยอยู่ระหว่าง สอง บาทถึง สิบ บาท แต่ตัวเลขที่คลอดออกมาออกมาเป็น แปด บาทถึง สิบเจ็ด บาทนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เอกชนต้องการเรียกร้องขอคำตอบก็คือว่าทำไมจึงเกิดส่วนต่างกันเยอะมากขนาดนี้โดยยกตัวอย่างเช่นจังหวัดปัตตานีครับจังหวัดปัตตานีเนี่ยบอกว่าอนุเสนอมาเนี่ยบอกว่าค่าจ้างขั้นต่ำปรับแค่สองบาทแต่ท้ายสุดออกมาเนี่ยขยับมานะครับขยับมามากกว่าที่เสนอไปเก้าบาทออกมาเป็นปรับสิบเอ็ดบาทเป็นต้นหรือจังหวัดยะลาพังงาตรังสุราษฎร์ธานีราชบุรีชุมพรกระบี่พัทลุงสตูลนครศรีธรรมราชสงขลาก็ได้อนุมัติจริงมากกว่าที่อนุกรรมการค่าจ้างประจำจังหวัดเสนอมาถึงแปดบาทนะครับเช่นเดียวกับภูเก็ตนราธิวาสและมหาสารคามก็ได้รับการอนุมัติมากกว่าที่เสนอมาถึงเจ็ดบาทด้วยกันทีนี้จะเป็นคำขู่หรือไม่อย่างไรแล้วแต่จะตีความนะครับเพราะว่านายจ้างบอกว่าถ้าอยู่ระหว่างแปดบาทถึงสิบบาทยังพอรับไหวเพราะต้องเข้าใจนะว่ามีนายจ้างจำนวนมากที่เป็น เอส เอ็ม อี แล้วก็ต้องใช้แรงงานจำนวนมากแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยที่เป็น เอส เอ็ม อี ส่งออกด้วยการที่ต้องจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำมันพุ่งขึ้นมาสูงกว่าที่มีการคาดการณ์กันไว้เนี่ยมันกระทบต้นทุนและอาจจะทำให้บางแห่งอยู่ไม่ไหวและท้ายสุดคนที่จะได้รับความเดือดร้อนก็คือลูกจ้างนั่นแหละเพราะอาจจะต้องปิดกิจการอาจจะต้องเลิกจ้างเป็นจำนวนกว่าล้านคนด้วยกันนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคำขู่หรือไม่หรือเป็นตัวเลขเวอร์ไปหรือเปล่าแต่เป็นสัญญาณที่นายจ้างส่งสัญญาณมานะครับฉะนั้นต้องติดตามดูนะครับว่าคณะกรรมการค่าจ้างกลางเนี่ยจะมีการสั่งให้มีการทบทวนตัวเลขตามที่ทางสภาอุตสาหกรรมส่งเสียงร้องมาดังๆหรือไม่อย่างไร ต้องตามดูต่อด้วยว่ามันจะลงตัวอย่างไรนะครับระดับที่นายจ้างจ่ายได้และลูกจ้างก็ยังคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมาะสมกับการครองชีพด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่คาดว่าน่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์นี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะชัดเจนในวันนี้หรือไม่ก็คือภาษีสรรพสามิตน้ำมันนะครับนายกรัฐมนตรีมีจุดยืนชัดเจนต้องการอยากจะเห็นกระทรวงการคลังปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันลงมาเพื่อช่วยพยุงน้ำมันดีเซลไม่ให้พุ่งทะลุเกินลิตรละสามสิบบาทนะครับนี่เป็นโครงสร้างที่จัดเก็บอยู่ณปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับดีเซลเนี่ยครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเป็นการปรับลดการจัดเก็บเงินเข้าสู่กองทุนน้ำมันลงมาห้าสิบสตางค์จากหกสิบห้าสตางค์เหลือประมาณสิบห้าสตางค์ลดลงมาห้าสิบสตางค์แล้วทำให้ดีเซลตรึงอยู่ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรนั่นส่วนของกองทุนน้ำมันสังกัดกระทรวงพลังงานแต่นี่เป็นภาษีสรรพสามิตสังกัดกระทรวงการคลังดูตัวเลขเมื่อสักครู่นะครับถ้าย้อนกลับไปผังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเห็นว่าภาษีสรรพสามิตน้ำมันที่ปัจจุบันจัดเก็บจากน้ำมันดีเซลเนี่ยลิตรละห้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ตัวเลขตัวนี้ครับที่นายกรัฐมนตรีอยากเห็นปรับลดลงมาเป็นเครื่องมือช่วยตรึงน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละสามสิบบาทในขณะที่ตัวรัฐมนตรีคลังมองว่าถ้าปรับลดตัวนี้ไปหมดช่วยเหลือทุกกลุ่มเลยเนี่ยมันจะช่วยได้ไม่คุ้มนะเพราะน้ำมันเนี่ยมันอาจจะอยู่ในทิศทางเพิ่มสูงขึ้นประเดี๋ยวประดาวก็ได้การเล่นมุกนี้เลยทีเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะและอย่าลืมนะครับเวลารัฐบาลมีรายจ่ายเยอะๆเนี่ยรัฐบาลก็ต้องไปหารายได้มาชดเชยจะหารายได้ชดเชยด้วยการขึ้นภาษีตัวอื่นหรือไปเร่งจัดเก็บภาษีตัวอื่นมาชดเชยหรือไม่นี่ต้องตามดูเพราะไม่มีของฟรีในโลกใบนี้นะครับอุดหนุนเยอะช่วยเยอะในตอนนี้รัฐก็ต้องไปหาทางจัดเก็บรายได้มาชดเชยอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามกันนะครับทั้งหลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและความชัดเจนก่อนที่ประชานิยมล็อตใหญ่จะมีการแถลงออกมาในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้และคาดว่าอาจจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้าต้องตามดูนะครับช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียวและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเข้มเต็มประเด็นในช่วงอื่นๆกันต่อครับ